ลักษณะที่เป็นอุทาหรณ์นิดนึงครับนี่น้องแมวครับ เนี่ยนี่รอยที่มันกัดขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับโหนี่
ก็เกือบ
เอาครับมาดูเป็นนะครับลักษณะที่เป็นอุทาหรณ์นิดนึงครับนี่น้องแมวครับ พี่เขาเลี้ยงแมวไว้นะครับแล้วก็ ใส่เชือกผูกไว้ปกติพี่ผูกอย่างนี้ไว้ทุกคืนเลยเหรอครับหรือไงครับ
อ๋อไม่เขาจะอยู่แถวนี้ค่ะ
หรอแล้วไม่อยู่แถวนี้แหละแต่หมายถึงว่าผูกคอ
ไม่ผูกกลางวันพี่ผูกกลางวัน
บางวันก็ปล่อยอยู่ในห้องปล่อยเราไปข้างนอกก็จะวิ่งออกข้างนอกก็
อ๋อ นี่โดนเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ครับในลักษณะก็คือ
ตัวยังเปียกๆอยู่เลย
เพิ่งกินครับ กินเข้าไปพอกลืนเข้าไป สักพักหนึ่งมันล้างด้วยเชือกครับเขาก็ คายมาแล้วก็ไปแอบคือพี่มาเห็นนี่คือเห็นแมว
ถามยังไง
เห็น
เป็นอย่างนี้ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นงูแน่นอนอ๋อโอเค
ใช่ใช่
แต่ดูลักษณะแล้วโอ้จุดเข้ายากมากเพราะว่ามันไม่มีมันก็มีจุดเดียวตรงนี้ถ้าไม่งั้นถ้าตัวใหญ่ขนาดเนี้ย มันจะมีรอยถล่ม แต่นี้มันไม่มีเลยมันจะเข้าได้ยังไง
แต่ ใช่ พี่แต่ไฟที่มันดูแค่นี้พอไหมพี่
ดูหน้าก่อน
ฮะ
ดูแค่นี้พอแล้ว
โอ้สบายมากพี่
ข้างบนอ่ะ
อ๋อข้างบนเหรอข้างบนไม่ได้หรอครับมันต้องมีการเผยอเพราะตัวมันเบ่ง
อืม
อ๋อ
นะครับ
งั้นจะ
ก็เราก็สันนิษฐานว่า
ขยับตัวจากป้า
งูน่าจะอยู่ใต้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
อะไร
ไม่ใช่มันเข้ามากลางวันเนี่ยดูแล้วว่า
ไม่เขาจะถ่ายรูปงู
เราต้องเปิดดูไหม
ต้องยกโซฟาให้ พี่เขา
พี่ถ่ายไหมเดี๋ยวผมยกให้
ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองพี่
มันอยู่ทางนั้น
โต๊ะเนี่ยมาได้แล้วเดี๋ยว
ก็สันนิษฐานนะครับว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีจุดแอบพี่เขาเรื่องของหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยว
ต้องออกแล้ว
เอานี้ออกครับค่อยๆออกมาอย่างนี้หนักมาก
หนักใจ
หนัก
หนังสือ ครับผม ไปไกลๆ
โอ้ยเจ็บครับ นี่ครับแง้มไปนิดนึงยกไปให้ดูนะครับ นี่ครับ
ผมยกโซฟาให้
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวจับเลยเดี๋ยวพี่รบกวนเดี๋ยวพี่ค่อยๆดึงนิดนึงนะครับช่วยดึงนิดนึง
ลากโซฟา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะฮะเดี๋ยวผมบอกเอาแล้วเอานะพี่นะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะจับมันเลย ดึงนิดเดียวดึงออกนิดเดียวพี่
เดี๋ยว
ช่วยพี่ก็ดึง
ครับ
ดึงโซฟาไว้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมพา
นี่ครับ
แค่เอียง
ไม่น่าต้องแล้วครับไม่ต้องแล้ว
พอได้หัวแล้ว
ผมได้แล้วครับ นี่
อืม
ครับ ได้ผมได้ โอเค
โอ้โหเบลเลอร์เลยพี่
2 เมตรกว่า ได้ครับ
อืม ใหญ่มาก
พร้อมยังครับเราช่วยกัน ครับพร้อมยังครับ ผมจะดึงลง
จะเคยเข้า
อื้อหือ เบลเลอร์เข้ามายังไง
เดี๋ยวครับใจเย็น ใจเย็นนิดนึง
โอ้แจ้งเหตุ200กว่าเหตุเลยเหรอ
เยอะครับ เยอะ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 
เราเชือกไหมพี่
เดี๋ยวเราขอเชือกเส้นหนึ่งครับ
พี่เราไปปล่อยไหนแล้วเนี่ย
ที่กรมอุทยานครับ
อืม
กรมอุทยานเขาจะมารับ
อ๋อบ้าน
ได้ไหมฮะได้พี่ได้ ได้ครับ ได้อยู่
แสดงว่าเราเชียร์ของถูกแล้วใช่ไหม
<laughs> ถูก
มาง่ายเลย
เจอก็ค่อยไล่ครับ
คนเฝ้าจน
ว่าจนมั่นใจ
มั่นใจว่าอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับจริงๆถ้าไม่งั้นเรียบร้อยมันน่าจะอยู่ในท้องแล้ว
อืม
แต่นี่คือ
ติดเชือกว่าผมก็ติด
อย่างที่บอกมันติดเชือก ผมมันกินลักษณะการกินเนี่ยดูง่ายๆครับเนี่ย
กินหัว
เอาหัวเข้าไป
คือเนี่ยนี่รอยที่มันกัด
ก็เมือก
เสร็จแล้วรัดเลยครับ
อืม
กัดแล้วรัดแมว
อืม
เนี่ยฮะจะเห็นรอยชัดเจน
มีโอกาสแล้วมันเข้ามาตอนกลางวันไหมครับ
นี่ฮะเนี่ยรอยที่งูกัดมันโดนที่นี่ครับ
อืมโหใจแตกอืม
กัดแล้วรัดเลย พอรัดทันทีฆ่าก่อนพอฆ่าตายแล้วมันจะ
แล้วก็มันขย้อน
ไปยัง
คายปล่อยส่วนตัวครับเอาเริ่มกินเขาจะเริ่มกินตั้งแต่หัวแต่คราวนี้เชือกเนี่ยครับลักษณะการล้างเนี่ยมันจะล้างเป็นรูปนี้
อืม
อืม
พอเสร็จแล้วมันไปพี่เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมมันล้างแบบนี้ครับ
เออมันขย้อนไปมัน
ดึงไม่
มันไปต่อไม่ได้
มันมักจะของไงมัน
ฮะมันเนี่ยมันล้างอย่างเงี้ยครับคือกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยมันโดนเชือกล้างลักษณะอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเกี่ยว
มันไปต่อไม่ได้พอมันไปต่อไม่ได้คือ ทำไงครับต้องคาย
ขาด
อืม
คือเชือกมันมีผมเวลาผมไปจับงูแล้วบางทีเจอถูกแมวถูกกัดเนี่ย
อืม
งูมันจะเป็นอะไรที่มันกลับมาเอาของมันครับ
ครับ
ยังไงมันก็มาถ้ามันรัดแมวตายแล้วนะครับ
ครับ
จะมากลับมากินอีกรอบหนึ่งอืม
มันกลับมาเอาของมัน ใช่มันกลับมาอีกรอบนึง
นี่ถ้าคนไม่สนใจมันก็รอ
ผมไปเจอปุ๊บผมจะเอาเชือกผูกที่สะบักหลังตรงนี้ครับ
อืม
แล้วล่อมัน
อ๋อ
การล่อพี่เวลาพี่ผูกสำคัญครับผูกอย่าปล่อยเชือกยาวอย่าปล่อยให้มันดึงไปในที่ที่เราไปเอายาก
อืม อ๋อ อ๋อ
ให้พอประมาณหย่อนเชือกไว้นิดนึงผูกกับเสาผูกอะไรก็ได้ครับ
แต่หมู่บ้านจะเยอะหน่อย
แล้วพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันมากินแต่เราผูกตรงนี้มันจะกลืนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
สุดท้ายมันเข้าได้จริงๆมันกลืนได้ตลอดแต่มันไปต่อไม่ได้
อืม อ๋อ
เราก็จับมันได้ครับวิธีการล่อมัน
ก็จะแล้วมาสักโคกเลย
โอเคครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับโหนี่น่ารักกันเนี่ย <laughs> ดูนะ
เรียบร้อยมากเลย
อยู่คือมันแบบนี้เยอะแมวเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือบางทีในห้องก็ประมาทไม่ได้ มันมีโอกาส
เป็นอาถรรพ์
ไม่มันมีโอกาสเข้ามากลางวันมาซุ่มอยู่ไหมงูอะ
มีครับ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแมวมันจะไม่ของเยอะของเยอะ
อาจจะแอบอยู่แต่ถ้าของเยอะนะครับ แมวกลางวันอาจจะพี่อาจจะเลี้ยงปล่อยคือเข้ามั่งไม่เข้ามั่งใช่ไหมครับปล่อยแบบนั้น
อืมอ๋อ
คือจังหวะไม่มีแต่พอกลางคืนเนี่ยโอกาสมันมาแล้ว
มันอ๋อแต่มันมาซุ่มอยู่แล้ว
ถูกครับถ้าพี่เปิด
ที่เราอ้าไว้อะเราอ้าไว้อืม
ใช่ มันมีส่วนครับโอเค
เพราะอ้าขนาดนี้มัน